ครับสวัสดีครับทางช่อง ยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะได้มาวัดแห่งหนึ่งเนาะครับเนาะครับมาวัดแห่งหนึ่ง ครับ ที่ได้ยินข่าวว่าปู่เพิ่น โปรดภายอ่าแม่ออกถูกทุกงวดคืองวดนี้ก็เข้าบนเข้าล่างครับต่ำเทิงบนเทิงล่างครับล่างเก้าสองนะครับเนาะ ครับบนก็หนึ่งห้าเก้าเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ อันนี้ก็คือเป็น เอฟ ซี ผู้หนึ่งนะครับเนาะที่ได้โชคได้ลาภนำปู่ครับเพิ่นมาถวายหัวให้ ครับก็ถวายหัวกับศาลานะครับเพิ่นถึงรางวัลที่สองครับ ก็เหลือฟังนี่ปู่เพิ่นอยากได้ฟังนี่เนาะครับเนาะปู่เพิ่นอยากได้หัวฟังนี่ครับกับไปติดตามจากปู่เนาะครับเนาะว่า เพิ่นสิโปรดภัยลูกหลานบ่มื้อนี้ครับคือทางช่องยิ้มแล้วรวยได้มาติดตามเบิ่งว่าปู่เก้าสองนี่ครับว่าปู่เก้าสองเพิ่นสิโปรดภัยบ่ก็ไปฟังคำเว้าเพิ่นเนาะครับเนาะคันเพิ่นโปรดภัยก็สิติดตามเพิ่นเนาะครับเนาะถ้าเพื่อ เอฟ ซี มีโชคมีลาภได้เฮ็ดได้สร้างกับปู่เพิ่นกับหัวหัววัดเนาะครับเนาะหัวอ้อมวัดก็ติดตามไปพร้อมๆกับทั้งช่องยิ้มแล้วรวยครับ
ค่ะ ลูกหลานกราบนมัสการ
กัน
สาธุพวกลูกยิ้มช่องยิ้มมากับ
ค่ะปู่ ค่ะ
อืมว่าในก็ปู่กราบนี่ก็เฮ้อ นมัสการเนี่ยเนาะปู่เนาะ
อ่า กราบนมัสการ
ครับขอโชคขอลาภเพื่อ เอฟ ซี เด้อครับเด้อได้ยินปู่ว่าครับปู่ปวดภัยแม่ออก ถูกทุกงวดเนาะครับเนาะคือปู่เก้าสองนะครับนี่ปู่เก้าสองครับเอาสวัสดีครับปู่
อ๋อเจริญพรร่ำให้รวยงานไหลกองทองไหลเข้าท้องเจ้าผู้สุยาม
ค่ะปู่
เลี้ยใส่เลี้ยซอยก็สร้างวัดสร้างว่าคือกันนั่นละ
ครับ
คือว่านั่นละ
ค่ะปู่
เป็นจังไดคือได้ยินข่าวว่าปู่ปวดภัยแม่ออก <coughs> ถือทุกงวดแท้ปู่
โอ้ยผู้อันนี้อยู่ในกุฏนี่ละเฮ็ดอันไห้ว้พระไหว้เจ้าของธรรมดานี่จุดธูปจุดเทียนนี่ละ
โอ ครับ
บารมีขึ้นก็ขอ อันนั้นอันนี้เพิ่นเพิ่นเรียกตรวจสอบที่ยังในบุเจ้าที่เจ้าทางก็ได้
เป็น
ค่ะ
เป็นน้ำบารมีของปู่นะครับเนาะ
อ่า
งวดนึงเขาทั้งบนทั้งล่างติปู่
นี่นี่ เขาทั้งบนทั้งล่างแล้วหันก็ได้ห้าเก้ากับเก้าสอง
โอ
อันเก้าสองมันจุดธูป
้ จุดธูปตั้งอธิษฐานสวดเอาอย่างนั้นเลยบ่ปู่
อ่า สวดอยู่ในห้องเฮานี่ล่ะ
โอ
มันก็มีแต่อัน
้
ยังหลายแนวอยู่
ได้ยินว่าสายบุญสายบุญก็เจ้ามาเฮ็ดมาสร้างน้ำไหลติปู่
มาแม่นนั่น เบียซ่าเพิ่นถือกน้ำเพิ่นมาเฮ็ดกำแพงให้นี่
โอ้เบียร์อาซ่า
อ่า
ครับเพิ่น
ได้สองสามล้านเพิ่นก็เลยเฮ็ด พระกฐินมาให้ปีก่อนมุ่น
โอ้ปีก่อนนี่
ตอนโควิดว่าทันมามัน บ่มีโควิดก็สิแล้วแล้วปานนี้กำแพงก็ได้
ครับ มันค่าโควิดคือว่าแล้วเนาะปู่เนาะ
ค่าโควิด ว่างหันนั่นแม่นบริษัทโคกเขาเจ้าว่าสิเฮ็ดกฐินมาให้
บริษัทโคกติครับโอ้มีแต่บริษัทใหญ่ๆต้องปู่หน่อยเนาะ
อ่า บัดนี้ก็ บัดนี้มันโควิดมาเขาเจ้าเลยสั่งงด
ครับ ครับ
คันบ่มีโควิดก็แม่นปีหน้าก็แม่นของ เอ็ม ร้อยห้าสิบ
โอ
เขาเจ้าคิวกันเขาเจ้ามาเฮ็ดบุญให้ก
้ อัน็นี้
ย้อนอันนี้ล่ะ
บริษัทใหญ่ๆนี่เขาเจ้าอยู่นำอันนี้เนาะปู่เนาะ
อ่า
มันอยู่เพิ่นนำๆกันจังเบียร์ซ่าครับเพิ่นอยู่ในบริษัทเครือข่ายเดียวกัน
อยู่นำกัน เออเออเออเครือข่ายเดียวกันเพิ่นหุ้นกันนะ
ครับ โอ้ ครับ
มาเฮ็ดให้ก็งวดนั่นก็แม่นเจิมรถให้เขาเจ้านั่นล่ะป้ายแดงเก้าเก้าก็เลยบอกเขาเจ้าไปซื้อลอตเตอรี่
โอ
มันได้ถือรางวัลที่สอง
้ ครับ
มันได้จักไปมันมาสร้างศาลาให้น่ะย้อนบริษัทยาซ่าเพิ่นล่ะ
โอ้ เพิ่นถูกรางวัลที่สองแม่นบ่ปู่
อ่ารางวัลที่สอง
เก้าเก้าแม่นบ่ปู่
เก้าเก้า
อื
เจิมรถป้ายแดงเพิ่น
มเพิ่นเลยมาสร้างศาลาให้
สร้างศาลา
ครับ
ก็งวดหลังมาก็มันอิหยังอีกบุก็จำบ่ได้อันเพิ่นมาเทคอนกรีตให้
ครับ
ทางเข้าประตูของ
โอ้ คนกรีดเข้ามาแม่นอยู่ยิ้มขี่รถไกลมาโอ้
แม่น เออนั่นล่ะนั่นก็แม่น
ปู่คือมีเงินเฮ็ดเงินสร้างให้น้อใจบุญมาไสผู้ใจบุญมาแต่ไสน้อซั่นเนาะ
มันของบริษัทยาซ่าเพิ่น
โอ้ บริษัทเบียร์ซ่าอีกแล้ว
อ่ามันเจ้าของบ่อาซ่านั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดให้
อื ม ครับ ก็เป็นบุญวาสนาของวัดเนาะครับ ที่มี
นี่ก็ปู่ว่าท่านนี่ให้จักสองสามมื้อก่อน
ครับ
หลังวันพระ
ครับ
หน้ามัน
เอาไม่ให้มันให้มันเคียงๆก่อนเนาะปู่เนาะ
มันเข่งๆก่อน
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้กำลังย่านอยู่
มันในนี้งวดหนึ่งคนมีโชคมีลาภนำหลายบ่ปู่อันแม่ออก
ว่าหลายอยู่
หลายอยู่
แต่ว่าทางช่องก็สิมาติดตามอีกแต่ว่า
อ่าเขาเจ้าได้หลายอยู่ มันส่วนมากเขาเจ้ามาขืนนั่นล่ะ
ปู่
ครับ ส่วนมากมีแต่ขืนปล่อยไปแล้วมีแต่ขืนแม่นบ่ปู่
เขาเจ้าขืน เรามาขืนน่ะมันนึงเพื่อน
โอ
เขาเจ้าจมมันนึงเพื่อนอยู่ลางคนก็ลางเจ้าก็ว่าใจครึ่งหนึงว่าซั่น
้ ครับ
ส่วนมากมันไปถือกับเลขดังเขาเจ้านั่น
อื
นี่ก็มีแต่ปล่อยก่อนนั่นล่ะลางเที่ยก็ปล่อยต่องวดเมื่อสองมื้อก็ปล่อยไปโลด
มครับ ครับ
มันก็มาเข่งออกมาอีกมากันขวางอีกมั่วที่นี่ก็จังนี่บัดนี้มันไปถือเลขดังเลขนั่นเขามันก็เลยนั่น
ครับ บัดนี้สมมุติว่า เอฟ ซี เพิ่นสิติดตามบัดนี้ ปู่มื้อใดปู่ค่อยสินั่นบัดนี้ ค่อยค่อยสิรู้จักตัวเลขเนาะปู่ถ้าครับค่อยสิโปรดภัยลูกหลานเนาะบัดนี้
แต่ว่าคนมันได้มันก็ได้แล้วล่ะมันบ่ทันได้คัก
ครับให้มันเคียงๆก่อน
มันบ่ทันได้มั่นใจ
เอาเป็นแนวทางก่อนค่ะจะพอได้ไป
ครับ
อา
หยิบไปจับจักหน่อยค่ะเดี๋ยวทางช่องก็สิมาอีกมือเค็งๆแตงโมก็สิมาติดตามปู่อีกคือเก่าล่ะค่ะ
ครับ
มื้อวันพระนั่นปู่ก็วันพระใหญ่ว่าหั้นกายมาหั้นมามาได้อั่นเจ็ดศูนย์เก้า
อืม
เจ็ดศูนย์เก้าเขียนไหม
อ่าเจ็ดศูนย์เก้า
ปู่เก้าสอง เจ็ดศูนย์เก้าครับ
นั่นละ
นี่นี่แหละครับได้ยินทางช่องได้ยินว่าปู่เพิ่นขาดสนคืออยากได้ฮั้ว บัดนี้ทางช่องก็เลยมาขอร้องปู่ปู่คือบ่โปรดภายทางช่องแหน่เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็อยู่ทางไกลทั้งทั่วโลกเนาะถ้าเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนำเพราะว่าทางช่อง ยิ้มแล้วรวยนี่ก็เป็นกับแตงโมก็เป็นสะพานบุญให้ได้จังซั่นนะครับ <coughs> ถ้าโปรดภายเพิ่นถ้าเพิ่นมีโชคมีลาภถ้าเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนำปู่จังซั่นนะครับ
มัน เจ็ดศูนย์เก้าครับศูนย์
ครับ เจ็ดศูนย์เก้าแม่นบ่ปู่
อ่าเจ็ดศูนย์เก้า
ครับเอา
ค่ะเจ็ดศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะ
ปู่เก้าสองงวดนี้ใบๆแล้วครับเด้อแต่ว่าคันได้ชัวร์
ค่ะ
ครับก็คือเจ็ดศูนย์เก้าครับ
ค่ะหรือสิ
อ่า
ครับ
ตัดเลนเป็น
ครับ
เจ็ดศูนย์ค่ะ
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์มันบ่ปู่เอาจังซี่บ่
เจ็ดศูนย์ค่ะ
เอาอย่างนั้นละ
ครับ
ค่ะหรือจะเป็น
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้านะ
ศูนย์เก้า โอ้เจ็ด
เท่านั้นละ
โอ้โอ้ค่ะเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะ
เก้า เจ็ดเก้าครับเอา
อ่า ศูนย์เก้า
เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้า
อืม
ค่ะไปตัดเลนกันเลยเนาะ
สามคู่เท่านั้นละไม่ว่ามันก็
ครับเอาเป็นสามคู่อย่าเวลาปูว่าอย่าหลายตัว
อ่า
ค่ะ
อืม
สามอันเท่านั้นละ
เรียกปูมันบ่หลายตัวอยู่เนาะปูเนาะเออ
ไม่ต้องกลับ เสียเสื่องมวย
ครับเสียเชิงมวยแต่เอาฟังนะครับ เอฟ ซี ฟังคำบอกของปูมันเสียเชิงมวย
มวยมีไข่เนาะ มวยกันขึ้นไข่แง่กันได้ต่อยบ่แพ้ดอกยังหา
ครับคันบ่มีบุญแล้วมีบารมีก็บ่ได้คลิปปูเด้อครับนี่เด้อทางช่องตามที่จริงครับปูสิบ่ออกอากาศ ให้ทาง เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับเด้อแต่ว่าทางช่องมาขอร้องครับขอร้องปูปูคันบ่เฮ็ดแนวนี้ก็สิบ่มีแนวเฮ็ดแนวสร้างแนวปูเศรษฐกิจก็เป็นซี่เนาะปูเนาะ
แล้วกัน
ครับ
ย่ำเจียมรถหนึ่ง
ครับผม
ผมก็มาเจียมรถแล้วคันใดคันนั้น
อ
โอื
ม
ประกัน้ข้ออีก
โอ้ค่ะจั่งใดก็ติดตามไว้เนาะค่ะกดติดตามทางช่องไว้ค่ะ
ครับ ครับเจิมรถคือกันปูปูว่าคันคันใดมาเจิมออกทุกคันแม่นบ่ปู
ไม่ผัด
ครับ เอฟ ซี ฟังไว้เด้อครับเด้อคันอยากมีโชคมีลาภ
ตลอด
ผู้ใดออกรถใหม่มา
ก็จะมอแต่ใส่สามล้อ
ครับ โอ
อืม
้
ครับ รถบักทุยนั่นมาเจียมสองคันก็ออกสองคัน
โอ้รถพ่อทุย
อ่า
ครับโอ
แล้วรถ
้
อ่า ทัศดีโดม
โอ
นั่น้ก็ มาเจียมมาก้อนก็มาออกเด้
โอ้มาเกี่ยวมาก้อนนี่ก็ออกอีกบ่ครับ
มาออกออกงวดมาหัน มันก็ได้ตั้งหลายทัศดีโดมก็มาวัน้
โอ ครับ อันนี้เด้อครับเด้อเป็นแนวทางก่อนครับผู้ใดมักก็แคปหน้าจอไว้เลยครับนี่นี่คือปูเก้าสองครับ
เป็นเป็นไม่ใช่ ซื้อลอตเตอรี่
ครับซื้อรถไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ครับ
ค่ะปูให้แนวทาง
บ่เสียใจนะจ๊ะ
สามตัวนี่คือเจ็ดศูนย์เก้านะปูเนาะ
อ่า
มันมาแยกเล่นมาแยกปูบอกว่าจะแยกหลายตัวมันปวดหัวเสียซื้อค่าย
ว่าแล้วเสียเสื้อมวย
ครับ เสียเชิงมวยครับ <laughs> ครับผู้มวย
มวยซ้อมมาดี
<laughs> มวยสอบมาดีครับเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้าครับ
มันบ่มวยกันค่อย
ไปหาหยิบไปหาไว้ ครับไปซื้อไปหาหยิบไว้เลยครับว่าลอตเตอรี่ส่วนมากปูปล่อยออกมาแล้ว
มวยมันไข่ไง
ครับ มันจะเบิดกวนเนาะปูเนาะ
เออ
ครับมวยขายไงครับโอ้ขันบุญขันบุญขันบุญ
ก็เอา
ยิ้มแล้วรวยว่าหลายบ่ได้คลิปปูเด้อครับเด้อครับ
มันส่ำใดส่ำหนึ่งว่าจะนี่อยากอาย
ครับทำใดทำหนึ่งปู่เพิ่นก็บ่ออกคลิปคือว่าแหละครับ
ก็ปัวคนแต่นั้นก็ยังบ่บอกให้เขาเจ้าไปหาบอกผู้อื่นเนาะอยากอาย
อืมค่ะ
ครับ อืม
มันหน่อยนี่มันมีแต่มาแต่ทางไกลที่มาปัวมัน
ครับ ยิ้มแล้วรวยก็ศรัทธาปู่ครับศรัทธาศรัทธามาแต่ใดครับ
คือคิดเห็นล่ะเคยมาบวชมานำนำแต่กี้ล่ะ เคยมาอยู่นำแต่กี้ล่ะ
ครับ ทั้งไอ้แตงโมก็บอกว่า โอ้ คือบ่ไปหาปู่ซั่นว่ามาหาปู่เก้าสองซั่นว่าเออถ้าเพิ่นโปรดภาย เอฟ ซี ซั่นว่าก็ลองลองมาครับ
ครับคันมาเที่ยงคันมาเที่ยงไปหาสิบสี่แล้วบ่ได้รับ
ครับ
สิไปใส่ก้อนอย่างเดียว
โอ้คันคันคันเที่ยงไปหานั่นล่ะบ่ปู่
อ่า อ่าหาบ่ายสองโมง้
โอ ครับ
ถ้าผู้ใดอยากมาหาปู่ก็มาได้
คันผู้ใดมาหาปู่มาช่วงเวลาใดครับคัน เอฟ ซีมา
ก็จั่งซี้ล่ะ
ครับ อืมอยากมาเจิมรถเจิมหยังซั่นครับ
อ่า
มาช่วงเช้าครับ
ผีเจ้าเขาส่งกัน
โอ้
ส่งบักใส่สัวมายังมาบ่ายสอง
โอ้ ซุมอันเฮ็ดมาเฮ็ดซุมนั้นต้องมาบ่ายสองหลังหลังหลังเที่ยง อืม ครับก็ฟังดีๆเด้อครับเด้อครับ
เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ ยามผีตกป่าหาว่าเข้าบ้านคนเจ้าจั่งสิมา
ครับเจอของแท้นะครับนี่ของแท้แล้ว <laughs> บ่อีหลีบ่ได้บ่อีหลีบ่ได้ออกคลิปปู่เด้อครับเด้อครับก็ฟังเบิ่งดีๆก็อย่าลืมอันแนวทางปู่เพิ่นให้ไว้ อีกอีกประมาณจักมื้อก็ปู่สิแบบว่าเข่งๆให้เลย
หลังวันพระ
ค่ะหลังวันพระเนาะค่ะทางช่องก็จะมาติดตาม
อ่าหลังวันพระ
ครับ
ปู่ให้คือเก่าแล้วค่ะแต่ว่านี่ปู่ก็ให้ไปหยิบไปจับไว้ก่อนค่ะ
ครับ ครับ เพื่อเพื่อมันเตรียมมันอั้นเนาะเจ๊แตงโมแม่นบ่
แม่นค่ะ
ครับ
มาไว้ก็บ่ฟัง
ครับ
<laughs>
บาไว้ก็บ่ฟัง ฟังนี่แหละครับ สุดยอดเลย เจอหม้องเข่งๆแล้ว <laughs> โอ้อั่นได้ยินว่าเจ้าหนุ่ยเจ้าหนุ่ยเนาะครับเนาะแต่ก็เป็นสุนัขแสนรู้แม่นบ่ปู่ตัวก่อนๆแต่กี้บอกเลขเลยแม่นบ่ปู่
บอกเลยก็ได้ขุดหลังนี้ล่ะ
ม
อืม
เก้าหกเก้าหก
า โอ
พอนอนอยู่หม้องศาลาพักศพ
้ เป็นไปเขานิมิตปู่คือจั่งใดคือฮ้องคือบอกเลยบ่ปู่
มันบอกเลย
โอ
อ๋อบอกเป็นโตเลย้เนาะค่ะ
มันบอกเป็นตัว
ครับ ยิ้มแล้วรวยก็เห็นอยู่หมาตัวนั้นครับ เจ้าหนุ่ยเป็นห่วงปู่อีหลีผู้ใดขึ้นมาใกล้นี่ก็บ่ได้
มันบอกสองงวดติดกัน
โอ
เก้าห้กแล้วมาบอกสี่หก
ครับ
สี่หกก็เข้า
โอ้
มันก็ซื้อลอตเตอรี่มันก็ได้อยู่สี่ห้าหมื่นนี่ล่ะงวดสี่หก
ครับ ได้ได้ได้กุฏิหลังนี้แม่นบ่ครับ
คุณหลังนี้แล้วนี่
โอ้
ค่ะ เอฟ ซีสังเกตเนาะค่ะ
เกือบ มันสองแสนกว่า
ค่ะสังเกตเบิ่งหมา
แต่กี้
นั่นมา
สองโตวเนาะค่ะ
แต่กี้แตงโม
บ่ห่างปู่เลยค่ะ
ที่หม้องนี้บ่มีผู้ใดมาอยู่ได้เดะนี่
ค่ะ
ว่า
ครับบ่มีผู้ใดมาอยู่ได้ มันเป็นที่นั่นเก่านี่เนาะปู่เนาะ
หวง นี่เรียกมันเผาผี
ครับ ครับเป็นหม้องหม้องเผา
ก็อยู่หม้องเก่าเด้
เอ่อ นั่น
เผาผีเด้มึง
อืมเป็น
ครับผม
แม่นเก่า
หุ่ม หุ่มบักเก่า
ครับเป็นเมรุเก่า
เป็นพันสวดอยู่เนี่ย
ครับ มีแต่ปู่มาอยู่ได้ ครับก็ฟังเอาฉายาครับ
แต่ซุมพระน้อยมันนอนนี่ก็ยังไฟฟ้าก็ปิดเอาเอง
ครับโอ
อ๋อ
จนเขาย้านจ้นเขาบ่อยู่
ครับก็
พวก เขาคำผ้าซุมนี้นะ
ครับครับครับ
หมู่ต้องเขาคำผ้าเขาบักหน่วยซุมนี้เขาย้าน
ครับครับผม พระน้อยๆนี่บวชใหม่ๆนี่มาอยู่บ่ได้
บ่ได้ย้าน
ครับ โอ
ผมได้ใส่นี่มีแต่กระดูกเบิดเด้
้ ครับครับ
ขุดเสาก็มีแต่หม้อแหกแตกหัว
อ้าว เอฟ ซี ได้พ้อของแท้เด้อครับเด้อครับก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งไว้ครับห้ามพลาด ครับแบบวัดวันพระเนาะปู่เนาะ
อ่า
ครับ วันพระสิได้แบบเค็งๆปู่สิเก่งให้เค็งๆ
ทีนี้ก็ไปนั่นรถ
ครับก็ติดตามครับก็สาธุสาธุเด้อปู่เด้อที่ให้แนวทางลูกหลาน
เอา
เอฟ ซี ก็ขอให้
อยู่ดีมีแห้งให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัย
ครับ สาธุสาธุ
ให้ร่ำให้รวยสมความปรารถนาเทวบุตรเทวดาเจ้าแม่ธรณีเจ้าที่ทางที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้ก็ดีนอกสถานที่นี้ก็ดีขอให้นำปกปักรักษาลูกศิษย์หาของพระเจ้าอีกทีให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัยให้อย่างมากหลายธรรมะขายขอเจริญรุ่งเรืองจิตสมความปรารถนาของพระเจ้าธรรมเจ้าสังฆเจ้าลำเลียนมาด้วยเถิดพุทธังอติธรรมาติกิเลสสังคเนหิสาธ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เด้อ
ุ ด้วย
ครับเป็นอย่างเจริญรุ่งเรืองเด้อปู่สาธุสาธุนั่นล่ะ
สมปรารถนา
สวัสดีครับทางช่อง ยิ้มแล้วรวยเนาะครับเนาะครับปู่เก้าสองเพิ่นกะโปรดภัยเฮาอีหลีครับเอาไปเอามาใจอ่อนโปรดภัยเนาะครับเนาะปู่ใจอ่อนจนได้ เพราะว่าทั้งยิ้มแล้วรวยก็มาเคยมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเนาะครับเนาะแต่ก่อนก็มาบวชอยู่วัดนี้ครับเพิ่นก็เลยใจอ่อนเนาะครับเนาะที่แรกเพิ่นก็สิบ่ออกคลิปเอาไปเอามา
บ่เคยบอกผู้ใดจักเที่ยคนเดียว
ครับบ่เคยบอกผู้ใดจักเทื่อ <laughs> ครับ เอาไปเอามาก็ใจอ่อนจนได้ครับก็เป็นบุญบารมีของทาง เอฟ ซี และทางช่องยิ้มแล้วรวยเนาะครับเนาะที่ปู่เพิ่นย่อมออกคลิปให้ครับก็ไปหยิบไปหาเบิ่งนะครับเด้อตัวที่ปู่เพิ่นเกริ่นๆไว้หาฮอดมือเพิ่นให้คักๆมาแล้วครับมันอาจสิหยิบหาบ่ได้ก็รอวันพระเนาะครับเนาะก็มาติดตามปู่เฮาอีกเทื่อนึงว่าปู่เก้าสองเฮาสิโปรดภัยเฮาตัวใดก็
อันนี้รถลักชัวรี่
รอติดตามครับกด
ไปไปซื้อรถ
ครับตัวนี้ก็ไปหยิบไปหาไว้เด้อครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ขอให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนสุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเนาะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับสมมาตรปรารถนาครับก็ขอสวัสดีครับ